ขั้นตอนการใช้งาน probac Fit Series ทำอย่างไร เข้าเว็บไซต์ probacfitprogram.com กดพร้อมเพื่อเริ่มต้นดูแลสุขภาพกันเลย กดสมัครใช้งานหรือดำเนินการต่อด้วย Facebook ใส่ข้อมูลส่วนตัว น้ำหนัก เพศ และวันเกิดของท่าน ระบุเป้าหมายที่เข้าโปรแกรม เลือกเป้าหมายหลัก เป้าหมายรอง และเป้าหมายที่ 3 เลือกชุดโปรแกรมและระยะเวลาในโปรแกรมของท่าน ระบุน้ำหนักและความสูงของท่านณปัจจุบัน และใส่น้ำหนักเป้าหมายที่คาดหวังไว้ เลือกรูปภาพของท่านในปัจจุบันว่ามีสรีระแบบใด เลือกภาพถ่าย 4 มุมเพื่อทำการเปรียบเทียบก่อนเริ่มและหลังจบโปรแกรม เลือกน้ำหนักที่เคยมากที่สุดและน้อยที่สุด และรอบเอวปัจจุบันของท่านก่อนเริ่มโปรแกรม ตอบคำถามความถี่ในการออกกำลังกาย การพักผ่อน และเครื่องดื่มที่ท่านดื่มเป็นประจำทุกวัน ตอบคำถามโรคประจำตัว ประวัติการใช้ยาลดน้ำหนัก การสูบบุหรี่ และการดื่มสุรา เสร็จสิ้นขั้นตอน ท่านสามารถเริ่มบันทึกโปรแกรมได้ทันที